ดีนะพี่มั็นนอนข้างไหมเบร่ฟ้องก่อนยืนอยู่ในหน้าตาอยู่ที่ยืนอยู่ในรายการในคอมงนั่นคิวกัดามพี่ว่าพี่พูดจริงหรือจริงพี่มั่นใจสอบตอนก่อนเรียนค่ะแลพี่คิวนอนตรงนู้นอ่ะแล้วก่อนจะลุกไปก็นอนทำแล้วเราร้องโว้ขึ้นมาอย่างดังไปไหนไปบอกนน้ัไปนอนไปร้องกันนะคือกัดแล้วทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะเราเป็นคนชทำง่าย แล้วนี่ก็เล่นไม่รู้เรื่องไม่เจ็บนะอย่าจับดิอย่าจับแล้วจะดูทําไมเป็นคนทําอ่ะอย่าจับนะครับเดี๋ยวเขาไล่ให้แล้วคือแบบคุ้ฟิตติ้งเออยู่ยิงอยู่ยิ่งนอย่าจับนะจ๊ตอนนี้คือแบบรู้สึกเก็บคุมิแบบทงมะทงคุณพูดตอนนี้พูดไหมพี่นี่แม็กตลกว่ะไปขึ้นตัวเองคิวไปละคิวไม่อยากพูดเลยมากเท่าไหร่ใช่หรอ เสื้อเสื้อนอนเท่เนาะกะแป้งตกเพื่อนอาไทยไม่ร้อนนะร้อนร้อนของพี่แม็กร้อนของพี่แม็กร้อนพี่บอกว่าร้อนบอกว่าร้อนได้ยินไหมร้อนรังไงอ่ะไม่รูเอ๋อรอนเลยนริงจริงไม่เดี๋ยวเป่าดีแดงไปกินลงมากินลงมารเป่าร้อนไม่เอาจับมอน ปากก็ร้อนไหนพี่อมให้ปาก็ร้อนเหมือนเดิมอมมากินนะเอออะเปล่าต่อเลยหาโม่งสิบแล้วสิบแล้วคิวใชายวะเนี่ยรู้จริงไหมคิวรู้จริงเปล่าไม่รู้จริงอย่าทำเนี่ยทำไมครับมันเกี่ยวไม่มีอะไรเป็นหนวดแล้วมันแม่ค้าหน้ากันครับ มันเป็นขี้เกืออะไรหรอแล้วมันหายไหมรอคนเดชคนประเทศอะไรอ่ะยินงเดชเกินงงเกินกว่าเดิมเลยตาแป้งฮะไม่รู้กูไม่กูไปคิวหมดไปนอนนอนนอนรู้ไปพี่หงง่วงดูตาก็รู้แล้วเออผมเป็นพี่จะน้องก่อนปะจากฟองอ่ะใส่มาดูแต่หนึ่งเฮ้ยเอาดูปัจจุบั ตอน่หัวร้องใ่ไหมดูแบบด็บแ่บคนเห็นก็ตกใจอ่ะอืม

ตอนน้นเมื่อวานเราก็นอนตรงนี้เลยก็แบบไม่เป็นไรเมื่อวานตัวน,นี้เาเปิอดอยู่ตัวน,นี้ก็เปิอดอยู่ไอ้ปูเป็นไรลองละลองล <c oughs> อะเว้ยได้ไงได้เลย ดูที่ออมาีอรนี้คุนี่จะมียูเข้ามาหรอวมีเหรอมองเห็นสองตัวเะเออตายดีไปอ่ะพี่ไม่ร้อนเลหรอ้อนทำไงะทำใจต้มงทำไงทำใจเย็นๆพี่บอกพี่บอกเขาเดพี่ของหอหนักหอยอะไรยเ้ยขาบังเลยคิวมาคิวมาบอกไปพีไม่ไม่วันนี้ไม่ง่วงพี่ง่วงมาไม่ง่วงนอนไม่ง่วงเนอนตรงวันเยอะเลยีก็เลยรอนวันเยอะนะวันนี้ サクママ。 กเจ็บตาทั้งหมดทั้งสิ้นเอาเวลราหูตูดขอมันยิ้บออย้โแม่ก่อนมคยตวอที่สาะที่ส่วนตัวนะ่ตัว ไหนรู้ว่าดีก็ตับเลยในห้องน้ำมาที่ส่วนตัวไงไม่คนเนดียวหรอ